ร้อยยี่บวกตัดด้วย วันนี้ก็จะไปใส่สปริงคาร์นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด Honda นะ ก็คือผมอัพโลกไงเหรอมันลื่นเนาะ รถมันจะวิ่งขึ้นไหมแล้วก็มันจะสับโดดขนาดไหนก็ฝากติดตามด้วยครับ อันนี้เป็น ไปแล้วจ้า ร้อยสิบแล้วจ้า
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปใส่สปริงคาร์มันลื่นอะอัพห้าสิบมิลมา อันนี้ใครทีมงานปะเนี่ย <laughs> โอเคเด็กแว้นแถวบ้านนะครับนี่อนาคตของดงมะไฟ บอกไปโรงเรียนวะ ไหนบางนาด้วย เน้นน้อยตัวนี้เน้นน้อย <laughs> โอเคก็ก็นี่ครับเอาเป็นของ Sks นะครับราคาก็ห้าร้อย สปริงคาร์ดเออพูดผิดวันนี้ก็จะไปใส่สปริงคาร์ดนะครับสองพันยี่สิบเอ็ด Honda นะ ก็คือผมอัพโลกไงเหรอมันลื่นเนาะ เนาะ โอเค ไปกันครับอันนี้ก็ เอฟ ซี นะครับหลานแถวบ้านโอเคไป ไปนะบ่ ร้านนั่งโจมันได้สามแยกมัน <laughs> เป็นไงเสียงอันนี้เป็นท่อ เอ็ม เอส อาร์ นะครับ เดี๋ยวจะลองท่อเจมเอามาใส่อยู่ โอเค ก็คือคันมันลื่นอ่ะ คันนี้ G ก็อยู่ที่ร้อยสามสิบเนาะ ไม่รู้ว่ามันแก๊กหรืออะไรไม่รู้อ่ะมันไม่เดินอ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปร้านช่างโจนะครับก็จะขี่ให้ทุกคนดูด้วยแล้วก็ไปใส่สปริงคลัตช์มาดูกันว่า รถมันจะวิ่งขึ้นไหมแล้วก็มันจะสับโดดขนาดไหนก็ฝากติดตามด้วยครับอันนี้เป็น เป็นชุดของ Sks เลยนะ อืม ไม่ว่าจะเป็นไอเสื้อลูกอะไรแคมเนาะ เป็นของ Sks อะเพราะว่ายังไงมันสั่งแบบปุ๊บมันได้ปั๊บเลยนะแบบสองวันถึงประมาณเนี้ย คือแบบดีมากสำนักเนี้ย ผมเลยแบบ นั่นแหละเรียกที่จะสั่ง Sks นะครับก็ไม่ได้สปอนนะก็ซื้อมาราคาเต็มเลย สปริงคาร์ดเอ้ยสปริงคาร์ดเออถูกแล้ว ผมซื้อมาห้าร้อยหกสิบบาทนะครับรวมส่ง ส่วนลูกก็ นั่นแหละ ก็ตามคลิปก่อนๆนะครับลูกห้าสิบมิลของ เนี่ย เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผม รีวิวว่าทำยังไงให้มันเกินร้อยสิบนะ คือผมไม่ได้ลงสเตอร์หน้านะผมลงแค่สเตอร์สิบสี่ข้างหลังก็น่าจะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ละมั้งก็ประมาณนี้ แล้วมันจมไปร้อยยี่นะคือผมทำลูกแล้วก็ อ่า remap เออเดี๋ยวผมจะอธิบายคลิปต่อไปแล้วกันคลิปนี้ก็นั่นแหละ จะไปใส่สปริงคาร์ดกันเออพูดสปริงวาลอยู่ได้เออก็โอเค เกียร์สี่แล้วเนี่ยดูเกียร์สี่ได้ปิดเกียร์สี่ให้ดู คือแบบโคตรแน่นอะ เกียร์สี่นะเนี่ย เดี๋ยวไปใส่สปริงคลัตช์แล้วก็จะออกตัวให้ดูเนาะเออแบบเผื่อใครชอบไงแบบออกตัว คือผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์มากเลยว่าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะก็ล่าสุดก็เพิ่งไปเที่ยวเอ่อถ้ำพระแด่นนะก็ลงช่องหลักอันนี้น่าจะลงช่องรองนะครับ สลับกันลงนั่นแหละเออสลับใครแบบชอบเบนแมนก็ฝากติดตามช่อง ดร๊ากอายไทยแลนด์ด้วยหรือใครแบบชอบคลิปความรู้ชอบคลิปเที่ยวสนุกสนานก็ไม่ควรพลาดช่องดร๊ากอายนะครับก็มีสองช่องให้เลือก อืมส่วนใครที่แบบอยากเดินตามรอยนะครับก็ ลงมือทำนะครับสักวันเดี๋ยวก็ก็ต้องมีอ่ะเออแบบแค่เริ่มอ่ะ เริ่มจากสิ่ง เริ่มจากสิ่งที่ชอบเอออย่างเช่นเราชอบดูคลิปอะไรแล้วก็ทำคลิปแบบนั้นแหละไม่ว่าจะก๊อปหรืออะไรก็ขอแค่ลงมือทำนะครับก็สู้ๆเขากำลังเจาะอะไรวะ แทงมาเยอะเลย ลื่นไหม เกียร์สาม นั่งขับนั่นเลย ทุกคนอาจจะเห็นหน้าไมค์แค่ร้อยสิบนะแต่ผมว่ามันร้อยยี่เลยนะ หมายถึง จี พี เอส ประมาณร้อยสิบห้าหรือร้อยยี่นี่แหละ จี พี เอส มันแข็งอยู่แล้วเนาะหน้าไมค์ก็นั่นแหละมันวัดรอบเครื่อง ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ รอบเครื่องก็ขึ้นไปร้อยยี่เลยนะเออไม่ใช่ความเร็วนะมันคือรอบ รอบของสเตอร์หน้าเออมันวัดที่ตรงนั้นน่ะ ถ้าตีบัญชีก็ไม่ได้อะมันเทียบกันไม่ได้เนาะ เดี๋ยวสักวันจะเอาหน้าไม้ร้อยสามอยู่ใครอยากเห็นก็ฝากคอมเมนต์นะผมว่าน่าจะแบบ เอ่อลงสเตอร์หน้าประมาณนี้สเตอร์หน้าสิบสามน่าจะไหวอยู่มั้ง ใช่ผมเคยลงสเตอร์หน้าอยู่มันก็นั่นแหละเกินร้อยสิบอยู่นะนิดหน่อย มันต้องทำหลายอย่างอ่ะทำลูกมันต้องมีอะไรบ้างเดี๋ยวแนะนำแล้วกันถ้าทำลูกเฉยๆมันไม่วิ่งนะก็คือมันมี อ่าตัวใหม่มันไม่เหมือนตัวเก่าอ่ะอืมถึงจะเปลี่ยนหัวฉีดใหญ่ขนาดไหนมันก็นั่นแหละวิ่งไม่ได้เดี๋ยวขอเอานี่กับน้องก่อนมั้งอยู่บ้านไหมนี่คลิปนี้ไม่ขออะไรเยอะนะขอให้แบบจีขึ้นให้ทุกคนดูเนาะคือแบบทุกคนขอว่าอยากดูจีประมาณเนี้ย เออมือถือก็ไม่ได้อัดด้วยอ่ะเดี๋ยวจะ อ่าถ้าจี GoPro ขึ้นผมก็จะขึ้นให้ทุกคนดูนะครับให้มันถ้ามันเพี้ยนอย่างเช่นคลิปมันก่อนนี่ที่มันขึ้นอ่ะมันขึ้นแค่แบบช่วงต้นเว้ยแบบช่วงหลังๆมันก็แบบเป็นเส้นตรงอะไรประมาณเนี้ยมัน error อ่ะ ก็เลยไม่ได้ลงให้ทุกคนดูก็นั่นแหละผมว่ามันจะขึ้นนะ <laughs> หวังว่ามันจะขึ้นเออเดี๋ยว ไม่ได้มอบหรอกแค่แบบนั่งขับให้คนดูว่าหน้าไมค์ประมาณเนี้ยเออมันจะประมาณกี่ G สำหรับรถสเตอร์สิบสเตอร์หน้าสิบสี่นะ ก็ที่แน่ๆคือลาดเอ้ยคาร์ดมันลื่นแน่นอนแหละ ไปแล้วจ้า ร้อยสิบแล้วจ้า ใส่หมวกนะหมวกใหญ่อะ ร้อยยี่แล้ว ร้อยยี่บวกตัดเลย มันลงโนนเนาะ ขึ้นโนนแล้ว ได้ประมาณร้อยยี่นี่แหละ พอแล้วเดี๋ยวเครื่องพัง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสเต็ปห้าสิบมิลเป็นไงหน้าไมล์ร้อยยี่แต่ จี พี เอส ไม่รู้ อันนี้เคยวัดได้ก็ร้อยสามสิบนะแต่ถ้ามันขึ้นผมก็จะขึ้นให้ทุกคนดูนะครับ ส่วนบักทองก็ร้อยสี่บวกนี่แหละเออยังไม่ไล่เพิ่มเติมนะครับก็ประมาณนั้นขอจอดไว้ก่อนน้ำมันมันจะบูดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> น้ำมัน อี ห้า มันบูดยังไงผมก็ไม่รู้นะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกเลยนะคือแบบผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์อะแบบ ยังไงอะ ถ้าคนคอมเมนต์มันจะเป็นอะไรความรู้ให้เพื่อนๆเนาะหรือผมไม่รู้หรือเพื่อนๆรู้อันเนี้ยก็แนะนำกันได้นะครับ หรือเพื่อนๆคอมเมนต์ถามผมก็จะแบบอ่านแล้วก็ค่อยมาตอบคลิปต่อๆไปนะเออส่วนมากก็จะอ่านแล้วก็ไปตอบนะ ถ้าจะแนะนำอะไรก็แนะนำได้นะผมไม่แบบโต้แย้งหรอกแบบเออ ที่อันนั้นอย่างนี้ บางทีก็น้อยแต่ก็ไม่ใส่ใจเลยนะก็เป็นคำถามเนาะหรือแบบความรู้บางคนก็ไม่รู้จริงอะไรประมาณเนี้ย ใช่สามารถถามได้นะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อย่างน้อยทุกคนมาดูแล้วก็คอมเมนต์เออก็ยังใส่ใจกันอยู่นะเออก็ขอบคุณมาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึงสามแสนสี่แสนซับนะครับ ก็จะทำให้รถเอ้ยก็จะทำรถให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆส่วนมากผมไม่ชอบรถเอ่อทำรถซิ่งเท่าไหร่หรอกผมก็ขอแค่ ยังไงอะวิ่งได้พอประมาณนึงให้ทุกคนทำตามได้ประมาณเนี้ย ผมชอบรถแต่งสวยเว้ยประมาณเนี้ย ส่วนผมก็จะมีผลิตภัณฑ์ดร๊ากอายนะครับนี่ตัวนี้มันเป็นเคลือบเงาที่แบบเงามากดูจากตรงเนี้ยอืมอันนี้ก็เช็ดมานิดหน่อยนะรถไม่ได้ล้างเลยอะ เนี่ยเงาไหมเออใครแบบสนใจก็สามารถสั่งได้มีเคลือบเงาแล้วก็เคลือบด้านพวกเคลือบด้านก็พวกล้ออะไรประมาณเนี้ยเบาะประมาณเนี้ย คือแบบดำเลยนะอืม พวกเคลือบสีก็เงาวันเนี้ยเอออันนี้ก็เป็นบ้านสามแยกนะใครแบบอยากเอารถมาทำที่ร้านช่างโจเนาะ คือรถทุกคันผมทำที่ร้านช่างโจนะแต่บางทีก็สั่งชุดคิดมาบ้างอะไรมาบ้างเนาะ เผื่อแบบ ถ้าผมเอารถเดิมมาทำที่ร้านช่างโจมันก็แบบไม่มีชุดคิดให้เพื่อนๆนะแบบ เอาแบบตัวอย่างอ่ะเออเหมือนสำนักเนี้ยแรงไหมวันเนี้ยคือผมเอามามันก็ได้ไล่อ่ะส่วนคันนี้ไม่ได้ไล่นะคือแบบเอามาประกอบขี่ประมาณเนี้ยไม่รู้ว่าแก๊กหรือไม่แก๊กนะเดี๋ยวถ้าช่างโจไล่ให้ก็จะไล่นะเดี๋ยววันนี้ก็ไปใส่สปริงคาร์ดนะครับ อาจจะพูดเยอะหน่อยเนาะก็ ปีใหม่แล้วเนาะเราต้องหัดเริ่มอะไรใหม่ๆอืม แถวบ้านก็ขี่เบาๆนะครับส่วนท่อก็รู้สึกว่าเสียงลั่นมาก <laughs> ท่อมันลั่นมากเลยอ่ะเออ คันนี้ผม remap นะบอกไว้ก่อนเออ remap ที่ไหนก็เดี๋ยวรีวิวคลิปก่อนก็ตอนหน้า <laughs> ไม่ไม่ใช่คลิปต่อไปแล้วกัน คลิปนี้ก็นั่นแหละมาใส่สปริงคาร์ด ไม่รู้ว่าจะแรงขึ้นไหมนะ แต่น่าจะรอบเร็วขึ้นนะตัวนี้มันลากยาว อ๋อ อะไรครับ ยังไม่เปิดร้าน ผมมาประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงได้มั้ง ข้างในก็ประมาณนี้นะ ขาด สปริงหกตัวอันนี้ก็แผ่นคาร์ด นี่นะครับสำหรับใครแบบ ถามมาเนาะเออพี่เออมีคนบอกมาว่าเอาตัวของร้อยยี่สิบห้ามาใส่ได้เนาะก็ดูรูน็อตนะครับ มันน่าจะเท่ากันอยู่นะ เนี่ย ประมาณนี้ขาตั้งก็นั่นแหละเท่ากัน แต่ตรงนี้ไม่เท่าเว้ย นี่ตรงนี้ เห็นไหม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะ ดูฝั่งนั้นกัน เกียร์มันออกมาเยอะเนาะ ก็ประมาณนี้นะลองไปใส่ดูแล้วกันสำหรับใครแบบขอมาผมก็ไม่ได้ลองให้นะ เพราะว่าท่อผมก็มีเนาะไม่ได้แปลงอะไรเยอะ ประมาณนี้ นี่ช่างกำลังช่างโจกำลังใส่สปริงคาร์ดให้ใหม่ ใช่ นี่เครื่องยังอยู่นะเครื่องลูก ห้าเก้าสักสามร้อยยี่สิบห้านะครับตัว เอส ถ้าใครจะซื้อนะมันก็ได้แค่ฝาเนาะ เสื้อก็น่าจะได้เอาใหม่แล้วก็ได้คาบูด้วย นี่คำ ประมาณนี้แล้วก็มีท่อให้ อืม อันนี้ก็เป็นฝาห้าเก้าเปิดอะไรให้เรียบร้อยนะน่าจะเอาไปไล่ใหม่ก็ได้นะเนี่ย ราคาขายก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ ไม่พันก็ห้าร้อยเนี่ย <laughs> โอเค ท่อ ประมาณนี้ ก็จบเรียบร้อยสำหรับฝักเท้า แต่น็อตมันตรงกันนะแต่ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหมก็ประมาณนี้อันนี้ของเดิม อันนี้เป็นชุดหัว ก็ประกอบเสร็จแล้วเหลือแค่เครื่องนะครับรออะไรบางชิ้นนะ นี่ประมาณนี้เป็นไง นี่ เงาเงากึ่งใหม่เนี่ยร้านช่างโจ กึ่งให้ประมาณนี้ ชักเดิมห้าเจ็ด ใครแบบติดตามก็รอชมนะครับ รออะไรแล้วก็จัดสภาพรถใหม่อีกรอบ อืมว่าอะไรใช้ได้หรือไม่ได้เนาะแก้ไข โอเคเดี๋ยวว่าไปตอนใส่สปริงคลัตช์เสร็จแล้วกันไป ตอนนี้กำลังแก้คลัตช์ลื่นนะครับก็มันลื่นแผ่นสุดท้ายเนาะช่างโจแบบ กำลังกึ่งนะ กึ่งใหม่ อืม ประมาณนี้ ด้านในนะผมก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับรถนะไม่ได้เรียนมา ประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆ